สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมกับช่อง topstory เช่นเคยครับวันนี้พบกับรายการลุงหมีพาเล่นครับโอเคครับวันนี้ก็จะเป็นการผ่านบอสกริมฮอลนะครับตัวแรกครับหมาให้อัพเป็น สอง สอง หนึ่ง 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 ยาวๆนะครับส่วนตัวพิษนะครับให้เป็นสองล้วนๆเลยนะฮะ อ๋อแล้วก็ตัวพระตอนนี้จะใช้ตัวเป็นตัวน้ำแข็งแทนครับอันนี้อัพหนึ่งล้วนเลยนะครับ ก็วิธีการที่ใช้เซตเนี่ยมันจะค่อนข้างผ่านง่ายครับเพราะตัวพิษมันจะทำ damage ได้ แล้วตัวพระก็จะเป็นตัวที่แบบคอยแช่แข็งบอสครับพยายามเล็งตัวบอสให้ดีครับเดี๋ยวเราไปลองดูครับว่าเออมันเป็นยังไงนะครับโอเค อันนี้พลังอาจจะเยอะไปหน่อยแต่ว่าจะเป็นเทคนิคที่พอพอเอามาแชร์ให้ได้นะครับที่เพื่อนๆน่าจะทำตามกันได้ครับพลังประมาณ สองแสน สองแสนกว่า สองแสนห้า น่าจะผ่านได้เพราะว่ามีคนก็บอกว่า สองแสนห้า ก็ผ่านได้แล้วนะฮะ โอเค ก็โดยทีมแรกผมจะให้ใช้หมานะฮะอันนี้ครับไอ้ skill น้ำแข็งอ่ะอย่าเพิ่งกดใช้นะให้ให้ใช้ระหว่างที่บอสมันจะอ่า skill ขาวอ่ะเห็นไหมหลอดขาวตรงหัวมันอ่ะ ก่อนมันก็จะใกล้เต็มแล้วค่อยค่อยยิงแช่มันครับ ถ้าเพื่อนเลือดน้อยๆอ่ะแบบตอนตอนแรกๆที่ยังไม่ไม่ถึงอ่ะเนี่ยแล้วค่อยหาจังหวะแล้วก็ยิงแช่แข็งเป็นจังหวะไปนะอย่าไปกดให้มันใช้ auto ได้ตัวน้ำแข็งเนี่ย ส่วนตัวพิษกับตัวอ่าตัวหมาก็ให้มันเรียกออกไป auto เรื่อยๆนะครับเนี่ยหรือใช้ฟ้าผ่าในการสกัดบอสครับยิ่งบอสมาเรียกลูกน้องมาเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะพลาดนะครับพยายามรีหาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายเองครับบอสมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะ ก็พยายามหาไอตัวน้ำแข็งนี่มาใช้เป็นทีมนี้ค่อนข้างดีครับเพราะว่าการใช้ตัวพิษเนี่ยมันจะทำให้แบบอ่า burst damage บอสได้ดีกว่านี้นะฮะโอเคเนี่ยแล้วก็เหลือบอส golem ตัวเดียวก็สบายๆนะฮะโอเค ก็หวังจะมีประโยชน์นะครับในคลิปนี้นะโอเคฝากกดไลค์ด้วยนะครับ